สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีนะครับ มาดูที่ชอบหลังชั่งของมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัย และก็มวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 6699BY แล้วก็ 0983069212 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ทางทีมงานก็เป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์รูปมวยทรงมวยการออกอาวุธมวยและมวยน่าเล่นนะครับ ส่วนเรื่องการแพ้ชนะขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของนักมวย และขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้าเสือกองเชียร์และบรรยากาศการเล่นในเวทีนะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับ เข้าตัวให้ถูกนะครับ ก็แต่งตัวบังกินทั้งสองข้างนะครับ อย่าแช่อย่าโชว์นะครับ ก่อนจะไปเข้าสู่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับ ก็มาดูที่คู่มวยกันก่อนนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงคู่มวยกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่1นะครับก็เดิมทีก็จะเป็นการพบกันระหว่างดีเซลเล็กโรงเรียนกีฬานราธิวาสพบกับแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับ ดีเซลเล็ก โรงเรียนกีฬานราธิวาสถอนตัวออกไปนะครับ ก็เลยเอาเกาะเต่าเพชรสมนึกเข้ามาแทนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์นะครับ คู่ที่2นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรสังวานสอสมานกาเมนพบกับยอดมนุษย์นายกเอท่าสาลานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์นะครับ คู่ที่3นะครับก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรบันไร่สิงห์มาวิน พบกับสายันเล็กสอสละชีพนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์ คู่ที่4นะครับก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับชูทรัพย์สอสละชีพนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์นะครับ
สโบเบต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ป ออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบต359
ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไปด้วยนะครับ กับสบเบ็ด359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง ฝากถอนโอนไวปลอดภัยมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโนเกมเดิมพันออนไลน์ต่างๆ หรือมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสบเบ็ด359 หากท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาโดยตรงได้ที่ @359sbb นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ก็มาดูผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่1ครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 112 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับส่วนเจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 113 ลด 1 ปอนด์นะครับ สำหรับเจ้าเกาะเต่านะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับก็ ล็อกรัดมัดตีล็อกคอเสียบเข่านะครับ บูสู้ทรหดมีเข่ายัดไส้ระยะประชิดมีหมัดมีศอกนะครับสู้ตลอด 5 ยกนะครับ วันนี้มาเข้าเวรแทนนะครับทางทีมงานบอกว่าเกาะเต่าเป็นมวยหน้ารองนะครับทางเว็บทางเรทนะครับให้เจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนเป็นต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่ยังไงทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่2นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรสังวานสอสมานกาเมนพบกับยอดมนุษย์นายกเอท่าสาลานะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้110 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ ส่วนเจ้ายอดมนุษย์นายกเอท่าสาลานะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 110.7 ลด 0.7 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่3นะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับสายันเล็กสอสละชีพนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้110 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับส่วนเจ้าสายันเล็กสอสละชีพนะครับเมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้110 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับดูผลชั่งน้ำหนักแล้วก็เนื้อตัวกันแล้วนะครับทางทีมงานชอบไปที่เจ้าสายันเล็กสอสละชีพนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ
สโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359
ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่4นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับ ชูทรัพย์สอสละชีพนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มกันก่อนนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 117.4 ลด 0.4 นะครับส่วนเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 117 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับดูผลชั่งน้ำหนักและเนื้อตัวแล้วทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้า เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับก็จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยลูกเจ้าพ่อพลานชัยนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 0983069212 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908869961 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สี ขอบคุณครับ